สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
เอ้ย
อ่าแน่นอนครับผม
ครับผม
เขามาในคอนเซ็ปต์ Full Bloom
ฟูบูม
ครับผม
fulfill ครับ
นี่
ฟิล
มัน
ก็มี feel ดี
เออ
feel เก๋
เออ
feel good
feel เป๊ะด้วยป่ะ
ช็อต feel ด้วย
เออ
ไม่แต่ที่สำคัญเนี่ยที่การที่จัดที่สยามพารากอนเนี่ยมันเหมือนบ้านเกิดพวกเราเลยเออรู้สึกเหมือนกลับมาที่บ้านอีกทีครับผม
เฮ้ย ใช่ครับผม
สาธุคร
อ๋อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ับ
มาทุกปีครับไม่ได้มาแค่ปีหน้า
ใช่ครับ
ใช่ ถูก
เลยเหรอ
เพราะว่าร้านเป๊ะอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
เออ
อุ้ยอะไร
แล้ววันนี้ดอกไม้
ครับผม
เรา มีโชว์อะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆที่นี่บ้าง
ก็คือโชว์ดอกไม้เหมือนกันครับที่เราเตรียมมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเอ้ย สุดพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมวิน
เฮ้ย วันนี้พิเศษมาก
ใช่
เพราะว่า
แต่ยังอุบไว้ก่อน
เดี๋ยวอุบไปก่อน
ใช่แต่พิเศษจริงๆครับรอดูรอดู
อ่าแต่เรียกได้ว่ามอบความสนุกมอบความสุขให้กับทุกคนกลับบ้านไปแน่ๆครับ
ครับผม
แล้วปกติส่วนใหญ่เทศกาลสงกรานต์ถ้าไม่ได้มีคิวโชว์อะไรเงี้ยเราส่วนใหญ่เราทำอะไรกันที่ไหนอย่างไรบ้าง
หุยจริง
ที่ละคนได้ไหม
แต่คนอ่ะไล่จากใครดี
ได้
ถ้าเป็นผมถ้าไม่มีคิวโชว์ก็คงคิดว่ากลับไปหาพ่อแม่ที่บ้านที่เชียงใหม่แล้วกันครับผมใช่
ของผมก็จะเป็นรดน้ำดำหัวคุณตาคุณยายที่เชียงรายครับผมก็จะไป
ของผมก็จะส่วนมากจะไปเที่ยวทะเลกับพ่อกับแม่ครับผม
ๆเอ้ยเออเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
ของผมก็กลับไปอยู่บ้านกับแม่ครับกับแม่กับพ่อใช่
ของผมก็จะนัดเพื่อนครับ
คนเก่ง
ไปไหนไปไหน
ไม่พ่อแม่เหรอ
ไปไหน
นะ
ไปไหน
ไปบ้านพ่อแม่
ไปเล่นน้ำสงกรานต์
ไปเที่ยวสงกรานต์โอเค
อยากเล่นอ่ะ
ผมก็อยู่กับที่บ้านครับล้างเท้าแม่
เฮ้ยโอ้โหไหน
พี่ทำผมดูแย่
ผมฉีดน้ำครับที่บ้านครับ
อ๋อ
เออน่ารัก
ผมไปกับพ่อแม่ก็ได้ครับ
เออ
เปลี่ยนแล้วเหรอปีนี้เปลี่ยน
ไปด้วยไปด้วย
ผมเทเพื่อนก็ได้ฮะ
เออ
หลายวันก็แบ่ง
เอาแบ่งกันแบ่งกันได้
พูดถึงเพลงใหม่ดีกว่า
ครับผม
มาแค่2 วันจะ500,000 วิวแล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากครับผม
ครับแสดงว่าคนที่มาดูเนี่ยก็คือคนที่มันเป๊ะ
เออ
เป๊ะใช่
ใช่
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
เออขอบคุณครับ
เออ
ผมรู้เลยว่าคนไทยเนี่ยชอบความสนุกและความตลก และชอบตัวเฮียด้วยตัวเฮียภูมิเป็นไงครับตัวเฮีย
วันนี้มีใน MV มีคุณตัวเฮียตัวเงินตัวทองจะบอกว่าน้องน่ารักมาก
อ่า อ่า
ครับ
ใช่
น้องเป็นนักแสดงเหมือนกันเรียกว่าแข่งเข้าวงการกับภูมิเลยทีเดียวแต่วันนี้ดีใจที่เรามาได้มาร่วมงานกันครับ
เออ เออ เอาน้อง
อ่า
แข่งกันเลยเหรอ
มาด้วยปะเนี่ยเอาน้องมาด้วยปะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวคนจะวิ่ง
อ๋อ
เอาไว้ใน MV พอ
ติดตาม IG และ contact กันยัง
นั่นแรก contact กับน้องเรียบร้อยแล้วครับ
แต่แนวเพลงเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็จะเป็นฮิปฮอปแล้วก็มีความ
อ่า
swag ครับผม
นี
ใช่แล้วก็จริงๆใส่
่
ทำไมต้องเป๊ะใช่ไหมฮะเพราะว่าจริงๆเพลงนี้เนี่ยอาจจะฟังดูฟังยากแต่ว่าจริงๆอ่ะมันง่ายมากเพราะว่าทุกคนใน ATLAS เนี่ยคือแค่ขายตัวเองครับผมเพลงนี้
อ่า
เกี่ยวกับความอวยของตัวเองทั้งนั้นเลย
ใช่
ไม่เกี่ยวกับคนฟังเลย
ไม่อยากคนฟังเลย
เกี่ยวกับ ATLAS อย่างเดียวเพราะว่า ATLAS ก็คืออวยตัวเองครับ
ใช่ อ่า
ครับ
ซึ่งเกี่ยวอะไรไหม
เกี่ยว
ไม่แต่ว่าเพลงนี้มีอุปกรณ์ด้วยในการเต้นมันยังไงครับผม
ก็คือปืนฉีดน้ำครับ
ไม่ใช่
มันคือแว่นตาครับผม
เฮ้ย
เรียกว่าเป็นกิมมิคใหม่เลยเพราะว่า ขนาดปืนฉีดน้ำยังดับความหล่อ ATLAS ไม่ได้อะ
เออ
แว่นตาดำก็ดับความหล่อ ATLAS ไม่ได้เหมือนกันครับผม
เออ
ปิดไม่มิดนะ
ใช่
อะไร
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ได้มีความเล็กๆน้อยๆคือมีกระดิกแว่น
เออ
ถ้าทุกคนเห็นก็มีกระดิกแว่นทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้แสดงว่าเป๊ะ
ทำได้
เรามีส่วนร่วมในการช่วยกันแต่งเพลงหรือว่า
จริงๆ อยู่กันตั้งแต่วันแรกที่
เริ่ม beat
ที่กด
เริ่มขึ้นเลยครับ
ใช่แล้วก็มีมิวออนกับสมิลก็ได้แบบว่าแต่งเนื้อด้วยแต่ง flow melody ด้วย จริงๆ ทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลยครับผมแล้วก็ในส่วนของท่าเต้นน่ะเราก็อยู่ในห้องก็เสนอว่าเฮ้ยพี่เพลงนี้ใส่แว่นตาดำไหม
เออ
เพลงนี้เอ้ยลองเรากระดิก
กระดิกแว่นดูไหมเออ
ก็คือเพลงนี้เนี่ยทุก process เนี่ยเราแบบมีส่วนร่วมหมดเลย
ใช่
ภูมิใจมาก ๆ เลยครับ
อ่า
ก็ผมแต่ง draft แรกกับสมิลครับผม แล้วก็ ออกมา อ๋อขึ้นมาใหม่ก็เนี่ยก็พอดีเราทำ song camp กันวันนั้นฮะ แล้วก็ทุกคนอยากได้เพลงเป๊ะๆก็เลยจัดเป๊ะให้เลยฮะ
นี่
แสดงว่ามีความเป็นตัวตนของแต่ละคน
ใช่ครับช็อตตบหัวจูเนียร์นี่ผมก็คิดเองนะครับ
ใช่
นี่คือคิดเล่นหรือว่าความในใจ
เล่น
อ๋อ
เพลงนี้มันจะมีกิมมิคแบบเหมือนเอาเพลงเก่าๆมาชื่อเพลงเอา
ชื่อเพลงครับใช่
อ๋อใช่ครับ
ก็คือเพลงนี้จะมีชื่อเพลงของเราแล้วเพลงนะมีเมเดย์มีคำมาก่อน
กาดาเมจิก
คนเก่าไอกอสอู้ด้วย
ใช่
ใช่
แล้วก็มีเครื่องดนตรีนะที่เป็นวิทวิว
อ๋อเสียงเมเดย์เสียงเมเดย์
มา
ใช่ครับผม
แล้วเป็นกิมมิคในเพลงครับ
แล้วเรามี challenge อะไรไหมแต่
จริงๆจริงๆเพิ่งปล่อยไปเลยครับ challenge ก็คือเต้นเต้นแบบพวกเราเลยครับ เพราะเพลงนี้เต้นง่ายอีกแล้ว
อืม
ง่ายจริง ๆ นะ แค่ทุกคนพกแว่นมาครับ แล้วก็โชว์ความเท่ความหลงตัวเอง แล้วก็ใส่ attitude ลงไปแค่นี้เลยครับ
แค่สี่ท่าเท่านั้น
นั่นก็คือ
เบ๊
เออ
ตะเบ๊
ตะเบ๊
อู้
เออ
แล้วก็เบ๊
แล้วก็เป๊ะ
แค่นี้ครับ
กันให้แฟนๆดู
ได้ครับ
5 6 7 8เป๊ะ ดูสภาพหน้าผมพี่นี่ยังเป๊ะ ทำเอาสาวหลงเรื่องนี้คงไม่ต้องเอ๊ะ มันนานเนาะ อู้อะไรมันจะขนาดนี้ต้องแต่เป๊ะให้ เพราะพี่ยังเป๊ะใช่เป๊ะใช่
เฮ้ยสนุกอ่ะ
ชวนมาชวนมา
สนุกขนาดนี้พลาดได้ไงครับ
จริงครับ
ต้องมาเป๊ะด้วยกันแล้วนะครับ อยากดูความเป๊ะของทุกคนมากๆเพราะว่าพวกเราลาจะเป๊ะแล้ว
เพลงนี้ก็คือถ้าเต้นขาไม่ขยับ
เออ
ตัวไม่ขยับ
ใช่
มีแค่แขน
ขยับให้หน่อยเถอะอย่างเงี้ย
ใช่
จริง
สามารถเข้าดูนะครับที่ #ATLAS เป๊ะนะครับผม
เป๊ะ
เรื่อง
ครับผม
มาละ
แล้วเตรียมตัว ซ้อมอะไรไป
อันไหนไหนใครอยู่สีอะไรส้ม
อ่ะ
สีส้มสีส้มมือ
สีส้มยกมือสีส้มยกมือ
ฝั่งนี้หมดเลย
สี Blue Devil ครับ
นี่ฝั่งนี้ครับ
นี่พอดีเลยอ่ะ
พอดีเลย
ก็เริ่มในการซ้อมกันครับผมซ้อมแบดครับ
แล้วมีไหม
ไม่มี
ซ้อมแบดแล้วได้เล่นอะไรครับ
เล่นบอล
เล่นบอล
แข่งบาสเกตบอลครับ
นักบาส
แข่งบาสเหมือนกันครับ
บอลครับกับซูโม่ลม
อ่า
เมื่อกี้ทำเป็นแบบ
ผมซ้อมแบดบ่อยมากครับกับพวกพี่ปอเช่พี่จังครับ
ครับ
แต่ไม่มีในโอลิมปัสครับ
อ่า
อยากตีเฉยๆครับ
พี่ออกกำลังกาย อยู่ให้ฟิต
นี่ควรจะหาอะไรที่มันใช้ขาเนาะ
ใช่
ใช้แขนก็ไม่ได้ช่วยเลย
เออเอาผมนะผมรูปร่างหน้าต่างอย่างนี้ก็ต้อง
ว่ายน้ำ
เตะบอลอยู่แล้ว
เตะบอล
ใช่
ผมเล่นบาสครับผม
ผมซูโม่ลมครับ
เออจริงจัง
จริงจังจริงจังจริงจัง
ของผมเล่นบาสแล้วก็ปั่นจักรยานเด็กครับ
เฮ้ย
อันนี้ก็จริงจัง
นี่ก็จริงจัง
อะไรนะครับ
skill กันไปถึงไหนแล้ว
ฝึกซ้อมยังไงเหรอครับ ผมยังไม่มีจักรยานเด็กเลยครับตอนนี้ ผมยังงงว่าใครเอาชื่อผมไปใส่ แต่ไม่เป็นไรครับไหนๆรายชื่อมันมาแล้ว
ใช่
ก็จังหวะนั้นเดี๋ยวโกงได้ก็โกงเอา
แล้วแฟนคนอื่นนะคะฝึกซ้อมกันไปถึงไหนแล้วได้ไปซ้อมไหม
ครับได้ไปซ้อมไหมแทนกับบาส
คือช่วงนี้งานสงกรานต์ยุ่งมากๆเลยอ่ะ ATLAS hot มากๆไงไม่มีเวลาไปซ้อมบาสเลยครับ ก็ชาว T-Pop ก็อ่อนให้หน่อยนะครับ
อาเล่นไม่ค่อยเก่งครับ
เวลาไม่เก่ง
แต่เราตลกนะ ใช่ครับ เราเรียกว่าเน้นมอบรอยยิ้มครับผม
มิตรภาพ
มิตรภาพ
และการค้าผัดกัน
แต่จะบอกว่าแบบน่าสนุกมากว่ามีมากมายหลากหลายศิลปินมากๆเลยครับที่มาร่วมในงานวันนี้ก็อยากให้ทุกคนที่มีบัตรแล้วนะครับกำบัตรมาให้แน่นๆนะครับแล้วไปเจอกันวันนั้นนะครับผม
ครับ
ท้ายให้แต่ละคนฝากอวยพรปีใหม่
อวยพรปีใหม่
นิดหน่อย
ครับก็ Happy New Year ไทยใช่ไหมครับสงกรานต์นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวัง แล้วก็ กลับไปหาที่บ้านนะครับ ดูแลคนรักรอบตัวด้วยนะครับ
ครับผมก็ที่สำคัญเนาะใครเดินทางไปไหนก็เมาไม่ขับนะครับ แล้วก็ง่วงก็จอดนอนด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ครับผม Happy สงกรานต์นะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมีเวลาใช้และหนึ่งสองสาม ได้ใช้เวลากับครอบครัวนะครับผมก็ขอมีความสุขมากนะครับ
ครับผมสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนอยู่กับคนที่รักนะครับผมแล้วก็มีความสุขกับเขามากๆเลยนะครับผม
ครับก็สงกรานต์นี้เนี่ยอยากให้ทุกคนสนุกสนานเต็มที่นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับขับรถขับลาเนาะช่วงเทศกาลมันอันตราย
ใช่ใช่ใช่
แล้วระวังด้วย
หัวเปียกกระเป๋าหัวด้วยนะครับ
ระวังเป็นหวัดด้วยครับ
ก็ Happy สงกรานต์ครับผมก็มอบความรักให้คนอื่นเยอะๆแล้วอย่าลืมมอบความรักกับตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม Happy สงกรานต์ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมเช่นกันนะครับใครเมาอย่าขับใครขับอย่าเมานะครับผม
ก็ถูกนะก็ถูกนะ
ฝากชวนแฟนๆมางานของพารากอน
ครับผมวันนี้จนถึงวันที่ 16 นะครับผมมาพารากอนกันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามี decorate ต้นไม้สวนดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับผม
มีโชว์ด้วยเมื่อกี้
ใช่มีโชว์ด้วยอยากให้ทุกคนได้มากันมากๆนะครับผมจะบอกว่าจึ้งถึงเป๊ะมากครับผม
ครับ
ศิลปินมากมาย
แน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ